สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมายับเราจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะใน TikTok เนาะด้วยเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ที่เราจะใช้กันเองนั่นเองเนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย แล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะของ TikTok นั่นเอง ก็เลือกไปที่ TikTok ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการกันได้เลยหาเป็นเพิ่มยอดผู้ติดตามกันได้เลยนะ บริการที่เราใช้ก็คือ หนึ่งสองสี่ศูนย์ นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนนะคะกลับไปคัดลอกลิงก์กันได้เลยหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานะคะอ่ะนำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ จะใช้เป็น หนึ่งพัน นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ ห้าสิบสี่ นาที ค่าใช้จ่ายแค่ เจ็ดสิบเก้า บาท จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะคะอ่ะและตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรากำลังดำเนินการให้อยู่นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์แล้วเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยเนาะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ